เทวดาชอบสวดมนต์ องค์หลวงปู่ชอบ ฐานสโม ท่านได้บอกเตือนลูกศิษย์เรื่องการสวดมนต์ว่า เทวดาในแต่ละสถานที่เขาชอบสวดมนต์ที่แตกต่างกัน บางสถานที่ก็ชอบบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บางสถานที่ก็ชอบบทกรณียเมตสูตร บางสถานที่ก็ชอบบทมาติกา บางสถานที่ก็ชอบบทเมตตาสังนสูตร พอสวดฮอดถึงบทที่พวกเขาชื่นชอบล่ะ เขาก็จะพากันเปล่งเสียงสาธุการสดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว เทวดาเขาพากันออนซอนสะออนหลาย พากันชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่ท่านเน้นย้ำเรื่องการสวดมนต์ว่า เวลาสวดมนต์ไหว้พระอย่าทำเป็นเล่น เห็นเป็นของสนุกคะนองปาก ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของสูง ควรค่าต่อการเคารพเป็นอย่างยิ่ง หากพากันเห็นเป็นของเล่นแล้วก็จะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวเอง นักปราชญ์ได้ยินท่านก็ตำหนิ เทวดาเขาก็พากันตำหนิ เวลาไหว้พระสวดมนต์ให้พากันตั้งใจสวดจริงๆ เวลาสวดก็ให้มีสมาธิจดจ่อลงไปในบทนั้นๆ มันถึงจะมีอานิสงส์เกิดขึ้นกับตัวเจ้าของเองด้วย การสวดมนต์ไหว้พระเป็นการทำสมาธิไปในตัว บางทีข้ออรรถข้อธรรมต่างๆ มันก็จะผุดขึ้นมาในขณะที่สวดมนต์ก็มี เทวดาทั้งหลายนั้นเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรามาก่อน มีจิตใจฝักใฝ่ในบุญกุศล พอตายทำลายขันธ์จากโลกนี้ไปแล้ว ก็ได้ไปจุติในสวรรค์ชั้นต่างๆ สูงบ้างต่ำบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่ตนเองได้สั่งสมมาในตอนเป็นมนุษย์ ถึงแม้ว่าจะเป็นเทวดาอยู่ก็ตาม จิตของพวกเขายังฝังไว้ในบุญกุศล พอได้ยินหรือได้เห็นผู้ใดทำคุณงามความดี พวกเขาก็พากันมาร่วมอนุโมทนาด้วย หากว่าเรามีจิตที่ละเอียดเป็นสมาธิบ้าง เราก็จะเห็นเขามาร่วมอนุโมทนากับเราด้วย อย่างที่หยาบๆที่พวกเราจะรับทราบได้ก็คือขนพองสยองเกล้าเป็นต้น ด้วยหลวงปู่ท่านให้ความสำคัญในเรื่องการสวดมนต์ไม่น้อยกว่าการทำสมาธิภาวนา จึงจะเห็นได้ว่าแม้ในช่วงปัจฉิมวัยของท่าน ยามกลางค่ำกลางคืนท่านก็ยังออกมานั่งรถเข็นจงกรมไปในบริเวณวัด ฟังพระเณรลูกหลานสวดมนต์ไหว้พระ เหมือนเป็นการให้กำลังใจลูกหลานพระเณรไปในตัว พอหลังจากไหว้พระสวดมนต์กันเสร็จ ในบางคืน ลูกหลานพระเณรก็จะได้กราบเรียนสอบถามองค์ท่าน หลวงปู่ครับ วันนี้เทวดาเขามาร่วมสวดมนต์ไหว้พระด้วยไหมครับ หลวงปู่ท่านก็มักจะตอบว่า มีมาทุกวัน วันไหนมีมากเท่าไหร่ ท่านก็จะบอกจำนวนให้ทราบด้วย หรือบางครั้ง ท่านก็จะระบุชื่อพระเณรเป็นรายคนด้วย เช่น เทวดาเขาชมว่าพระเณรองค์นี้สวดมนต์ม่วนหลาย เสียงดังกังวานไปหลาย ไปไกล เทวดาเขาได้ยินเขาขออนุโมทนาด้วย พอได้ยินองค์หลวงปู่ท่านว่าให้ฟังเช่นนี้ พระเณรลูกหลานก็พากันปลื้มอกปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง พอถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์จึงพากันตั้งอกตั้งใจสวดกันอย่างเต็มที่ โอวาทธรรมคำสอนพ่อแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงปู่ชอบ ฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย